ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ชมใหม่นะฮะหรือว่าผู้ติดตาม ที่ติดตามกันมาอยู่แล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ มาเล่นอิสึมาเดะให้ดูในซีซั่นที่ 20 กันนะฮะสำหรับซีซั่นที่ 20 เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เยอะมากพอสมควรนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมหรือ spell ป่าด้วยนะฮะเราไปดูวิธีการเล่นอิสึมาเดะกันเลยนะฮะ ตอนนี้เลนกลางผมก็เป็นฮันกันนะฮะแล้วก็ เลนล่างเนี่ยจะเป็นฮาคุโระกับ คังฮุยะนะฮะ ผมก็จะเริ่ม เก็บตัวนี้แล้วผมก็จะเริ่ม gank ที่เลนล่างเลยนะฮะ เลนล่างฮะตอนนี้บวกกันเนี่ยค่อนข้างที่จะชุลมุนกันมากอยู่ที่หน้าป้อมของผมเลยนะฮะเอาล่ะครับได้เวลาเข้าไปแก๊งแล้วฮะ เราก็จะมีการอ้อมหลังไปนิดนึงนะฮะ เช็คดูนะกระตุกนิดนึงนะฮะในซีซั่นที่ 20 เนี่ยมีการกระตุกนิดหน่อยนะฮะแต่ไม่ใช่ถึงขั้นที่ว่ามันเล่นไม่ได้นะฮะ ถึงกับต้องแฟดหลบเลยนะฮะ สำหรับมิเคสึ ดารุมะนะฮะ มีการตกแต่งที่สวยงามมากขึ้นนะฮะเพื่อต้อนรับตรุษจีนนั่นเองนะฮะ สำหรับใครที่เก็บเซตตรุษจีนเนี่ยผมได้ไปเห็นตัวอย่างมาแล้วนะฮะสวยมากเลยนะฮะ ผมเนี่ยอยากได้ของ โยโกะเลยนะฮะเซตตรุษจีนของโยโกะที่กำลังจะมาถึงเนี่ย สวยมากฮะ แล้วเราก็เก็บคิวไปได้1ตัวนะฮะ สำหรับป่าของเขานะก็จะเป็นโยโตฮิเมะนะฮะซึ่ง เป็นตัวที่ค่อนข้างจะแก้ทาง อิซึมาเดะเลยนะฮะ ด้านบนนะฮะเลือดเหลือน้อยมากเลยนะฮะผมก็จะลองเข้าไปแก๊งดูนะฮะแต่ก่อนอื่นก็เก็บคลิปป่าตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ และเดี๋ยวเราเข้าไปแก๊งที่หลังนะฮะตอนนี้ผมก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วฮะ โฮกะเลือดเหลือน้อยมากเลยนะฮะ แต่ว่าเรามาเจอโยโตฮิเมะดักทางพอดีนะฮะและเขาหน้ากากสีทองด้วยนะฮะค่อนข้างที่จะมีฝีมือแน่นอนนะฮะ เราต้องระวังเขาเป็นอย่างมากเลยนะฮะสำหรับโยโตฮิเมะเนี่ย ครั้งนี้เนี่ยผมก็จะมาลองออกไอเทม2ชิ้นที่ ใหม่กันนะฮะเช่น ผ่าพิภพทมิฬนะฮะแล้วก็ ง้าวหยกนภานั่นเองนะฮะอัปเกรดเป็น Eye of Orochi นะฮะ ผมก็จะมาลองออก2ไอเทมชิ้นนี้สำหรับ เล่นอิซึมาเดะเลยนะฮะ รู้สึกว่าผมจะ
こんな黄金の
ฟาร์มนานไปหน่อยแล้วนะฮะ ต้องออกไป gank บ้างเล็กน้อยนะฮะเพื่อสร้างความกดดันนะฮะ ดูซิเขาจะแฟดไหมฮะอ้าวโดน stun ก่อนนะฮะ แต่โดนขนผมยิงไปก็เจ็บพอสมควรนะฮะ เพราะ skill นี้เลเวล2แล้วนะฮะ2แต้มแล้ว แล้วก็ฟาร์มต่อนะฮะ ให้ได้เลเวล6 ulti มาอย่างไวๆเลยนะฮะ ตอนนี้ รู้สึกว่า carry ฝั่งเขานะฮะ จะห้าวมากเลยนะฮะ ดันลึกแบบนี้นะฮะ ผมก็ต้องเข้าไปสั่งสอนสักหน่อยนะฮะ
世界は広いのに。
จังหวะนี้ แต่ว่าโยโตฮิเมะมานะฮะ และ ulti ใส่ผมเลยนะฮะ โอ้โห กะเอาตายเลยนะฮะ จังหวะนี้ ซึ่งโยโตฮิเมะเนี่ย สามารถฆ่าอิสึมาเดะได้แบบง่ายๆเลยนะฮะ เพราะ skill เนี่ย ค่อนข้างที่จะแก้ทางทุกๆ skill เลยนะฮะ เราก็ต้อง
敵の式神が消失したぞ。
รีบเลเวล6 ให้ไวเลยนะฮะ จังหวะนี้ เราเลเวล6แล้วนะฮะ ซึ่งเราฟาร์มช้ากว่าโยโตฮิเมะสักนิดนึงนะฮะ จังหวะนี้ ฮันกันนะฮะยิงมาแล้วโดนด้วยนะฮะทำให้มิเคสึตายไปนะฮะ แม่นมากเลยนะฮะ มือ sniper ของเราเนี่ย เราเป็น jungle นะฮะ เราอย่าพยายามฟาร์ม creep ในเลนของเพื่อนช่วงต้นเกมนะฮะ เพื่อที่จะไม่ทำให้เพื่อนนะฮะ
早くすべて終わらせて。
ขาด EXP แล้วก็ขาดเงินนะฮะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยไปแย่ง creep ในเลนของเพื่อนนะฮะ ก็จะทำให้เขานะฮะต้องรอ creep ชุดใหม่นั่นเองนะฮะ
が欲しいんです。
มันทำให้เขานะฮะ เสียเปรียบเรื่องเงินแล้วก็ EXP ได้เลยนะฮะ เราก็ต้องฟาร์มของเราไปแบบนี้แหละฮะ ตอนนี้นะฮะฮันกันของเราเหมือนจะแย่เลยนะฮะ ผม ไม่น่าจะทันนะฮะ แต่ก็ต้องไปเคลียร์ creep ที่เลนกลางให้นิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะไม่ให้โดน creep เนี่ยถมเข้าป้อมนะฮะ เราก็เข้าไป ใช้ skill ไม่โดนนะฮะ แต่ก็โดน creep อยู่นะฮะ จังหวะนี้ด้านบนนะฮะ เหมือนจะมีปัญหา ผมต้องรีบไปด้านบนแล้วนะฮะ เพราะโยโตฮิเมะเข้าแล้วนะฮะ จังหวะนี้โฮกะก็เหลือเลือดน้อยมากเลยนะฮะ ผมได้ kill โฮกะแน่นอนนะฮะ1ตัว แต่ก็ต้องปะทะกันกับโยโตฮิเมะแบบ 1-1 นะฮะ เราสู้ไม่ได้แน่นอนนะฮะ จังหวะนี้วิ่งเข้ามาในป้อม โยโตฮิเมะตามเข้ามานะฮะ แบบนี้ก็เสร็จผมสิฮะ หวานหมู และตอนนี้ผมก็ได้ไอเทมชิ้นใหม่อย่างง้าวหยกนภามาแล้วนะฮะ ซึ่งราคาไม่แพงด้วยนะฮะ 800 บาท สามารถอัปเกรดเป็น Eye of Orochi ได้ด้วยนะฮะ เราก็จะได้ฮิวจากไอเทมชิ้นนี้ พร้อมกับโบนัสความเสียหายจากไอเทมชิ้นนี้ด้วยนะฮะ
悲しくない空が欲しいだけなの。
ราคาไม่แรงแต่ของคุณภาพมากเลยนะฮะ
敵の式神が消失したぞ。
仲間がやられました。
แต่ตอนนี้นะฮะเลือดของเราไม่น่าจะพอที่จะต่อสู้ใครได้เลยนะฮะ อาจจะเป็นเราก็ได้นะฮะที่ตายแทนนะฮะ
こんな黄金の羽なんなければいいのに。これが欲しいんでしょ。
และตอนนี้ผมก็ต้องไปช่วยเลนล่างบ้างนะฮะ เพราะว่าป้อมแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมิเคสึเนี่ยมัน
こんな黄金の羽なんて
ห้าวเหลือเกินนะฮะ
なければ。
ครั้งนี้นะฮะ support ของเขานะฮะล้าง debuff ช่วยไปได้นะฮะ โอ้โหโยโตฮิเมะ นี่กะจะเล่นงานผมให้ได้เลยนะฮะ ถึงกับใช้ spell ใส่ผมเลยนะฮะ
世界は広いのに身を隠す場所が見当たらない。
และตอนนี้ที่เลนกลางนะฮะ ก็ จากเลนล่างนะฮะย้ายมาเลนกลางกันหมดแล้วนะฮะ เราก็ต้องมากันป้อมตัวนี้ไว้บ้างนะฮะ ผมจะไอ ulti ไปนะฮะ แต่เลือดไม่ลดเลยนะฮะ และคางูยะนะฮะก็ตายไปตรงมุมนั้นนะฮะ ออกไม่ได้นะฮะ จังหวะนี้ตรงกลางนะฮะ ผมก็ยิงขนเทมิคิสึ จนวิ่งไม่ออกนะฮะ วิ่งไม่ออกแบบนี้ก็โดนฮาคุโร่ยิงฟรีนะฮะ โยนขนอีกไม่โดนนะฮะ โอ้โห น่าเสียดายนะฮะ ถ้าโดนอีกเนี่ย ฮาคุโร่อาจจะได้คิวอีกนะฮะ ตอนนี้ผมก็ตีดารุมะรอนะฮะ แต่ เหมือนมีคนแวบๆมา อ้าว support เสร็จละงานนี้ และ อ้าว จุ๊บไปไหนวะเนี่ย โอ้ย แบบนี้ซวยแล้วนะฮะ เราโดน เต็มๆนะฮะ ไม่รอดแล้วนะฮะ แฟดไม่ได้ หนีไม่ได้ด้วยนะฮะ โอ้ น่าเสียดายนะฮะ ที่แบบ เขาจุ๊บเก่งมากนะฮะ support ตัวนี้ โอ้โห ทำผม เงิบเลยนะฮะ และจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ผมเกิดขึ้นมาใหม่นะฮะ ฮาคุโร่มาแย่ง creep ผมแบบนี้ไม่ดีเลยนะฮะ เพราะว่าเขาควรที่จะ ออกไปเคลียร์ creep อยู่เลนล่างนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยว creep เข้ามาดันอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ย เราจะโดนโถมเอาง่ายๆนะฮะ ผมก็ต้องแย่งเขานะฮะ ถ้าสถานการณ์ไม่ใช่เกมรับแบบนี้ฮาคุโร่นะฮะ สามารถฟาร์ม creep ป่าของผมได้นะฮะ แต่ในจังหวะเกมรับแบบเนี้ยจำเป็นจะต้องยืนเลนนะฮะ ไม่งั้นจะแย่แบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะวิ่งเข้าป่ากันเยอะมากเลยนะฝ่ายศัตรู และทำให้เพื่อนเราฮะตายทีละคนทีละคนแบบนี้นะฮะ จนสุดท้ายแล้วนะฮะ เหลือผมกับฮาคุโร่คนเดียวนะฮะ และฮาคุโร่ก็ตายไปนะฮะแบบนี้
送りたい。
ในจังหวะแบบนี้นะฮะสิ่งที่เราควรทำนะ นั่นก็คืออยู่ในเลนนะฮะเพื่อที่จะเคลียร์
欲しいんでしょ。
creep ไม่ให้ creep นะฮะดันเข้าบ้านเรานะฮะไม่งั้นจะโดนโถมอีกเป็นครั้งที่2นะฮะ ผมก็จะมาเคลียร์ creep ตรงนี้นะฮะ
世界は広いのに。
และตอนนี้ผมก็ได้ไอเทม โอโมอิเคนโบนะฮะมาเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะ
欲しいんでしょ。
สามารถทำให้การโจมตีครั้งแรกนะฮะติดโบนัสความเสียหายพร้อมกับ critical และยังสามารถ นำความเสียหายเพิ่มเติมจาก HP ของคู่ต่อสู้ด้วยนะฮะ รุนแรงมากนะฮะมี cooldown อยู่ที่8วิแต่ถ้าหากเราโจมตีต่อเนื่องเนี่ย cooldown จะเหลืออยู่ที่5วินะฮะ และก็เป็นผมเองนะฮะที่ได้ double kill ในครั้งนั้นไปนะฮะ อ้าวแล้วโดนนะฮะจังหวะนี้ ใครก็ตามนะฮะที่กำลังจะฟาร์มป่าใน สถานการณ์เกมรับแบบนี้นะฮะ เราจะโดน gank ได้ง่ายๆเลยนะฮะ ต้องพยายามเช็คพุ่มอยู่ตลอดเลยนะฮะไม่งั้น เดี๋ยวเราจะโดนได้นะฮะ ผมก็ warp ไปนะฮะ
なんで人間はそんなに欲張りなの？
เพื่อที่จะไปกำจัด creep อยู่ที่เลนล่างนะฮะ จังหวะนี้นะฮะเหมือนมีเด็กหลงอยู่ในป่าของเรานะฮะ และ ยืนล่อๆแบบนี้โยนขนไปหนึ่งทีนะฮะ และหลบ skill ด้วยนะครับผม เราพอจะฟาร์มได้แล้วนะฮะจังหวะนี้ถอยมานิดนึงนะฮะ
欲しいんでしょ。
เหมือนโยโตฮิเมะเนี่ยจะเก็บปลาหมึกไปเรียบร้อยนะฮะ จังหวะนี้ support เขาใกล้ตายนะฮะจังหวะนี้ผมใช้ ulti และโดน support เขาตายไปหนึ่งนะฮะและมีเคสึก็ตายตามไปนะฮะจังหวะนี้ และจังหวะนี้เป็นถึงคิวที่ผมจะเล่นงานโยโตฮิเมะคืนบ้างนะฮะเป็นยังไงฮะ คนที่โดนไล่ล่าตลอดทั้งเกมนะฮะ เป็นเธอแล้วนะฮะโยโตฮิเมะ กระตุกนะฮะ จังหวะนี้ ผมก็เอาเลนล่างเลยนะฮะพยายามรีบเคลียร์ creep เพื่อที่จะตีป้อมเลนล่างสร้าง
欲しいんでしょ。
vision ให้กับเพื่อนเลยนะฮะ เพื่อนเองก็พยายามเอา creep อยู่ที่เลนกลางเลยนะฮะ
世界は広いのに。
ผมได้ไอเทม ผ่าพิภพทมิฬมาเรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้ คอยดูนะฮะเลือดสาดจะเป็นยังไงนะฮะ
それ。
และตอนนี้นะฮะสถานการณ์ของเราเนี่ยเริ่มกลับมา มี vision ให้เล่นมากขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้ ผมก็เป็นอิสระในการเดินเกมแล้วนะฮะ จังหวะนี้ มีการปะทะกัน เล็กน้อยนะฮะทำให้ ฮาคุโร่ของเราตายไปจังหวะนี้ผมก็ ulti ใส่นะฮะ ได้ kill ไปเป็นที่เรียบร้อยโยโตฮิเมะก็ตายไปตอนนี้ทีมเรานะฮะ ฆ่าได้ถึง4คนเลยนะฮะ เราก็ยังเก็บให้หมดนะฮะ ป่าของเขาเนี่ยผมจะเก็บให้หมดเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ หันกันนะฮะมาเคลียร์ creep ดักทาง creep ไว้นั่นเองนะฮะและตรงกลางนะฮะ
世界は広いのに。
โฮกะมาแบบนี้ เลือดสาดนะฮะเลือดสาด เป็นยังไงฮะ หายวับเลยนะฮะเลือดของเขานะฮะและผมก็อัปเกรด
楽しいんでしょ。
เงาหยกนภาเป็น Eye of Orochi เป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ไอเทมในตัวเรานะมีถึง3ชิ้นเลยด้วยกันนะฮะรวมกับไอเทม ของ
こんな黄金の灰なんて
jungle นะฮะ
なければいいのに。
รู้สึกว่าเล่นมาตั้งนานแล้วนะผมยังไม่ได้อัปเกรดซับตูนเลยนะฮะ จังหวะนี้มีการปะทะกันบ้างเล็กน้อยนะฮะ ผมเองก็ ใช้ ulti เลยนะฮะ บินไปตั้งไกลเลยนะฮะและได้ kill เป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับมิเคสึ หวานๆนะฮะจังหวะนี้ มีคนจะอ้อมมานะฮะ carry เธอตายไปแล้วนะเธอจะบวกอยู่เหรอ ไปครับยิงขนใส่หนึ่งที และได้ kill ด้วยนะฮะ <laughs> จังหวะนี้ เจี๊ยบเจี๊ยบเลยฮะ โอ้โหแล้วติด stun นะฮะ ผมก็แฟดออกมาเลยนะฮะ จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ จบเกม ได้แล้วนะฮะเขาโดนคิว4ตัวเนี่ย โดนเอ็ดไปหลายครั้งมากเลยนะฮะจังหวะนี้ และจบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับ คลิปนี้นะฮะ ต้อง ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะที่รับชมนะฮะและอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะ
見つかっちゃったか。